ช่วงนี้ Warzone จัดกิจกรรมสายเติมฮะ คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าผมหมายถึงเติมอะไร จริงๆเนี่ยผมก็จัดในส่วนของ skin Feeling Slotty ไปแล้วเนาะแต่มีหนึ่ง skin ที่ผมพลาดไปสำหรับด็อกเตอร์คุชลอฟครับ โอ้โห สล็อตนี่เรียกว่าตายเยอะมานะ อันนี้คือพี่เอาบ้องมาติดที่ปากเลยนะ <laughs> เอ้ย skin ที่สวยดีครับอันไหนช่วงนี้เขาเติมมันเยอะแล้ว มาเติมมันอีกสัก skin แล้วกันครับทุกคน <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์งานใจ gongza ด้วยครับ และก่อนที่รับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และตอนซื้อนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด TGBADNESS เพื่อรับส่วนลดถึง สามเปอร์เซ็นต์ ลดสูงสุดถึง ห้าสิบ บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ และทาง Termcodegame ก็รับเติมในส่วนของ Call of Duty Warzone Mobile ด้วยนะครับแถมเป็นโปรโมชั่นลดแรงครับ จัดหนักจัดเต็มถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ใครที่อยากเติม Warzone Mobile นึกถึง Termcodegame ได้เลยครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ สำหรับ skin นี้ครับด็อกเตอร์คุชลอฟครับก็เป็นเอ่อรู้สึกว่าจะมาตั้งแต่ภาคสองเลยนะ แต่ว่าตอนนั้นผมไม่ได้ซื้อนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ skin ตัวนี้ฮะกรอมสโกนะครับ แล้วก็ปืนครับเป็นคาสซอฟเจ็ดหกสองครับ เครื่องพ่นไอระเหยนะพ่นไอระเหยด้วยฮะ <laughs> น่าจะควันเยอะใช่ละดูเอฟเฟกต์ดีครับ อือหือยิงแล้วเป็นควันจริงๆด้วย เค วี บอร์ดไซส์เล่นซ้ำซากครับ อ่า เป็นลูกซองเนาะ อ่า ลูกซอง ถ้าปิดฉากบ้องดับจิต <laughs> โอ้ชื่อ ผมชอบการแปลภาษาไทยมากเลยเว้ยชื่อท่านี่บ้องดับจิตกันเลยทีเดียว skin เฮลิคอปเตอร์ครับ ฟ้าสูงครับแหม่ใส่แล้วกลายเป็นสายเขียวเลยฮะ <laughs> เขียวทั้งลำ เครื่องรางอาวุธครับ แจกันอืมมันไม่เรียกว่าแจกันละมั้งพี่ชาย <laughs> หน้ารอโหลดสติกระเจิงโว้วเขาเรียกว่าเติมมาเต็มฮะ สี่สองศูนย์ ไม่รู้มันคืออะไรนะ แต่นี่คือ สี่สองศูนย์ นะครับผม เป็นสติกเกอร์อาวุธนะ แล้วก็เหรียญตาครับคำสั่งหมอฮะ อ๋อ หมอ หมอ หมอให้ดูดแล้วฮะ <laughs> โอเค มาจัด skin กันดีกว่าครับผม มาครับผม แล้วจัดมาเรียบร้อยแล้วครับผม แม่ชอบจริงๆนะ ชอบตรงนี้แหละ <laughs> แม่มันแม่ดูดบ้องเหรอ ไม่ เอาบ้องมาติดที่หน้ากาก ใช่ครับผม ตัวปืนก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ เขียวทั้งคู่ครับ ทั้งสองกระบอกเลยฮะ แม่ <laughs> อย่าเขียว ตัวลูกซองครับ นี่เลยฮะ เป็นลูกซองนะฮะ เขียวมาเลย magazine เป็นแปดนัดนะฮะ น้อยอยู่ โอ้โห โอ้โห ดู <laughs> ยิงแล้ว ยิงแล้วใบลอยนะฮะแม่ส่วนแคสตอฟครับ เจ็ดหกสอง ครับ กระบอกนี้ ว้า มีแบบเป็นลายๆด้วยนะ ตรงปืนอ่ะ มีเป็นท่อฮะ ท่อส่งฮะ ท่อส่ง <laughs> ท่อส่ง อ่าโอ้ยิงแล้วแบบนี่ไง มีเอฟเฟกต์ฮะ อ่าฮะ มีเอฟเฟกต์ลอย ลอย โอ้โห ยิง ยิงเป็นใบ <laughs> เฮ้ย ชอบชอบ skin นี้ก็ชอบอ่ะ ไปครับผม เราไปพาคนลอยกันดีกว่า <laughs> อุ้ย โยนแก๊ส จับทุ่มอ๋อมันเป็นการโยนแบบแก๊สลงไปเหรออ๋อโอเคโอเคโอ้โหดูตัวผมเนี่ยครับทุกคน <laughs> มาเป็นบ้องแล้วตรงปาก โอ้แล้วลงมาถึงได้ปืนเลยว่ะทุกคน โอ้โหสุดยอด เรียกว่าดวงดีไหมฮะดวงดีสิเออได้ปืนเลยอ่ะมีคนเพิ่งลงมาเองอ่ะ เอาหน่อยเดี๋ยวเพื่อนขอบคุณครับ ขอหน่อยนี่แน่ อุ้ย กระทืบแล้วก็ไปอัดกันอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะ แล้วมีตัวมาดิ <laughs> แม่อยากลอง finish หน่อยอ่ะ <laughs> มันเอาของผมมาใช้แล้วทุกคน ต้องเอาคืน ต้องเอาคืน โผล่มาเพื่อนตรงนี้ตัวหนึ่งเพื่อน เฮ้ได้อยู่ สวยครับมีอีกปะ มาผมเก็บ loadout เรียบร้อยแล้วแหน่เขียวมา เขียวแบบชัดเจนแจ่มแจ้งมีเสียงศัตรู เออเอาหน่อยเพื่อนมีอีก มีตูมีตูอีก reload กันอืม ซึ่งผมคิดว่า loadout น่าจะเล่นลำบากพอสมควรนะเพราะว่ากระสุนมันน้อยแหละตัวลูกซองอ่ะผมว่าเดี๋ยวจบเกมนี้ขอไปเปลี่ยนก่อนแล้วกันนะไม่ไหว <laughs> กระสุนน้อยจัดเออได้ที่สี่ครับทุกคนจริงปืนมาแต่งยากอยู่เดี๋ยวเราลองไปแต่งปืนก่อนนะฮะ <laughs> ค่อยดูเกมต่อไปแต่ลูกซองนะครับผมก็แต่งแบบใหม่นะครับใส่เป็นตัวที่เก็บเสียงนะครับกระสุนสิบสองเกจนะฮะแล้วก็ตับกระสุนแล้วก็ในส่วนของลูกเลื่อนครับเพราะว่าต้องใส่จริงๆไม่งั้นเล่นไม่ได้ครับบอกเลยว่า <laughs> ฆ่าคนไม่ได้แน่นอนกระสุนน้อยอีกนะฮะแต่เอฟเฟกต์หายไปนะเพราะว่าเราถอดออกหมดแล้วส่วนอีกหนึ่งกระบอกครับตัวนี้นะครับคลาสซอฟเจ็ดหกสองอันนี้เราก็ยังมีเอฟเฟกต์อยู่นะครับแต่ว่าผมว่าคิดว่าน่าจะเปลี่ยนกล้องแล้วกันนะครับเพราะว่ายิงในมีระยะนิดนึงก็จะใส่เป็นกล้องตัวเดิม นะครับตัว Eagle นะฮะ Eagle Eye นะใส่ grip จับ support Bruen นะครับแล้วใส่ เจ เค บี เอฟ วี ส่วนตัวปืนตรงนี้กับ magazine ก็เหมือนเดิมครับก็ยังมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์กระสุนอยู่นะครับไป ลุยครับ โอ้ยิงดีขึ้นเยอะเลยครับ <laughs> ต้องแต่งนะครับเพราะว่ายังไงปืนมันไม่ใช่ปืน meta ครับ ก็ต้องแต่งมาเพื่อได้ใช้งานนะไม่งั้นใช้ไม่ได้ครับผม โอ้ศัตรูยิงข้างล่างเพียบเลยอ้าวเรา last shot เลยดิ ว้า แม่งชุบเพื่อนแม่งชุบแม่งชุบ โอเค ขอคิวหน่อยขอคิวหน่อยฮะเพื่อนเราติ๊กกล่องอะไรวะนะ มาครับผม โอเคได้กระสุนได้อะไรเรียบร้อยฮะพร้อมจะลุยครับ loadout เรามาแล้วจ้าอ้าวแล้ว โอเคคิดว่าเติมกระสุนแล้วกัน <laughs> มีตูมาเพื่อน เอาก่อน โอเค เฮ้ยอยากซ้ำขอซ้ำหน่อยอ่ะเพื่อนทิ้งให้ กระทืบอัดหน้าอืมไงเขาเรียกว่าให้เสพให้เสพ <laughs> เขาเรียกว่าพาเสพนะฮะ โอเค เพื่อนเราบวกแล้วเพื่อนเราบวกแล้ว ยิงไปก่อนหนึ่ง มีตัวเล็งมาข้างหลัง โอ้ มาเจอพอดีเลย
Confirmed, and we located the rest of them.
เกือบไปแล้วโหตกใจเลยครับ
You got reinforcements inbound.
กำลังดู ของไม่พอดีกระสุนหมดพอดีด้วย โอเคครับล้มไปอีกหนึ่ง เคลียร์เลยเพื่อนน่าจะมีคนอีกนะ ระยะนี้ลูกซองไฟน่าจะมีมีผลกว่าครับ มีคนอยู่บนหัวเราดิครับ
Watch the skies.
ว่าละข้างบนต้องยิงมาจริงด้วย ได้อยู่ครับอืม ยิงก่อแตกไปเพื่อนโผล่หน้ามา ต้องเข้าแล้วฮะต้องเข้าข้างในแล้วครับไม่งั้นตาย มาดิระยะนี้ยิงได้อยู่
Dark
โอ้โห reload อืม โอเคมาหาเพื่อนก่อน ลบไปหนึ่งโอเค สวย ยิงเต็มที่แล้วเพื่อน reload อืม ล่างมีตู้ โอเค ได้อีกหนึ่ง วงบีบอยู่วงบีบอยู่โอเค สวยอยู่ครับ ผมขึ้นบนมาหน่อยแล้วกัน
Keep the pressure on.
หา high ground ครับ น่าได้เปรียบกว่า อือสองตัว โอ้โหได้สองตัวดิเจอสองตัวดิ อุตส่าห์ขึ้น high ground มา ฝากความหวังไว้ที่เพื่อนครับโอ้โหแต่ศัตรูเหลือเยอะอยู่นะ เพื่อนซื้อชุบแล้วเหรอ โอ้โหสุดยอดโอ้ โอ้โหลำบากจัด ขอปืนหน่อยเพื่อนโอเค
Soldier, kill or be killed. Be advised, resurgence is no longer active. This is for keeps.
ยิงก่อน โอ้โหกี่ตัววะเนี่ย ตายหนึ่ง
Finish the job.
มีคนลงมาอีกเหรอ โอ้โหตีเดียวกันนี่หว่า <laughs> ขึ้นมาก็ยิงหน่อยแล้วกันเพื่อน สุนหมด เออ ได้แค่นี้แหละเพื่อนหมดแล้ว <laughs> ฝั่งนู้นเหลือสี่ตัวดิไม่ไหวครับเออแต่ถือว่าโอเคพอแต่งปืนมาปุ๊บรู้สึกเล่นได้ขึ้นเยอะฮะ ไป Plunder ดีกว่าครับ <laughs> ปืนไม่ใช่ meta ครับเล่นยากพอสมควรเลยแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็โอเคถือว่าเล่นได้นะ มาครับผม Plunder ครับ โดดแรกของเราครับ let's go แล้วมีตูมาเพียบเลยแหละทุกคน แล้วยิงก่อนไงโหสุดปะ
Enemy squad marked you as a bounty target.
อันนี้สุดอยู่นี่สุดอยู่ ไม่เอาเพื่อน อ่าไปไหนอะล้มเปล่า เออเด้เด้ เอ๊ะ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 เมื่อกี้เห็น เมื่อกี้มัน high alert มาฮะ <laughs> เดินเดินอยู่เอ๊ะข้างหลังเล็งมาครับผม นั่นก็ศัตรูนี่นะ อือหือเกือบล้มนัดเดียวเท่านั้น
Contract.
ว่าไง ว่าไงมาอย่างนี้หากระสุนแล้วครับ ยิงมาหน่อยก่อแตกไปแล้วครับผม เกือบตายปะน่ะไล่ล่าครับเพื่อนเล่นสไนจ่อหัวมันอยู่
Soldier incoming.
ยิงกดยิงกดไปเพื่อน หนีไปละข้างหลังยิงมา ว่าไงครับสวยมาก ฝั่งนู้นสไนอีกแล้วไอตัวเดิม วัดประหลาดผมยิงกดให้มาไม่ต้องออกมา เออดิ มาครับ แต่ก่อนไม่ทันหรอกเพื่อน เออลงมาก่อนโอเค ลงมาลงมาหาปะล่ะ
Enemy dropping into the area.
เอ้ย ผมมีลูกซองอะดิพี่ชาย
Cash drop is en route.
มีตูมา โอเคเพื่อน น่าจะมากันเยอะอยู่ครับอยู่ตรงนี้ โอ้โหมากันเต็มละคราวนี้ กดไปก่อนหนึ่ง มีตูมาเข้าไปหนึ่งลูก รอเขาลงมา มาดิครับเพื่อน มาดิครับ อืม ยู เอ วี ใส่ด้วยมา หาผมไม่เจอดิผมขึ้นบนแล้วอุ้ยอุ้ยตกใจตกใจ อุตส่าห์ขึ้นมาข้างบน ตกใจหมดเลย มันกดพัดลมไว้ว่ะทุกคน โอ้โหหลายตัวเหลือเกินตรงนี้ มาหน่อยไหมล่ะเพื่อน หน่อยไหมล่ะเพื่อน ได้อยู่ มีคนมาอีกเหรอก็ดีดีฮะยิงง่ายดีให้ลงมาอย่างนี้อือหือเกือบตายน่ะ
Enemy soldier incoming.
ล้มไปอีกหนึ่งสวยอยู่กี่ตัววะเนี่ย <laughs> โคตรเยอะ ต้องลงล่างแล้วครับโอเค มาจูกันอยู่นี่แหละเพื่อน ไม่จบไม่สิ้นแล้ววันนี้ผมบอกเลย เขาก็วิ่งไปวิ่งมากันแบบสุดเหมือนกันนะ มีตัวโดน เฮ้ยขึ้นมาไหมเพื่อนโอเค น่าจะมาอีก มาช่วยเพื่อนชาร์จเหรอ ไม่ล้มเหรอ เออนัดเดียวโอ้โหสุดยอด โอ้โหอะไรกันวะเนี่ย กดไปเพื่อนกดไปกดไปกดไป เออ วู้ไม่จบไม่สิ้นแล้ววันนี้บอกเลย <laughs> อยู่กันอย่างนี้แหละ ผมไม่น่าไหวอันนี้ไม่น่าไหวยังไหวอยู่แต่ผมไม่มีชุบแล้วครับ โอ้โหสุดยอด <laughs> ศัตรู คือแบบเขาจะเอาผมไม่ได้อะเออสุดยอดสุดยอด มีตูลงมาตรงนี้เหรอเพื่อน
Bag set.
อันไหนเอ่ยไอ้นี่ก็ยิงได้อยู่ สุนหมดพอดี เออได้อยู่ กระสุนน้อยไปหน่อยสี่สิบนัดแต่ก็โอเค <laughs> เรียกของลงไปก่อนนะให้ฮะแอร์ไตไปเพื่อน อ๋อไม่ทะลุอ่ะดิเอาล้มจนได้ครับ อ่ะสวยอยู่ล้มไปตัวละ สวัสดีเพื่อนนั่นแหละ โอเค ก่อกับแตกเพื่อนซ้ายเล็งมา เห็นเลเซอร์ละ เกือบล้ม มีคนลงมาอีก ก่อนแตกแล้วเพื่อนน่าจะล้มไม่ยากฮะโอเคสวย คนนั้นมีคนเหรอครับ อืม เซมเทคไปหนึ่งตุ้มไม่โดน ขึ้นมาข้างบนครับ น่าลงไปข้างล่างแล้วฝั่งนี้ อือหือ มันยิงไม่ตาย ตัวอยู่ข้างล่างอ่ะเนี่ย โอเคครับสวยอยู่โอ้ยปาระเบิดมาอีก โอเคเพื่อน ยิงได้ไม่ล้มอีกแล้วอือหือมุมไม่ดีอีกแล้วมุมนี้เขาเห็นเราทั้งตัวไง ซ้ายก็มาเหรอเพื่อน โอเคล้มไป ตรงนี้นี่เอง ตัวเราโดน ยิงกับเพื่อนล้มอีกหนึ่ง โอเค ไอตัวขาวเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ มีตัวยิงมาฮะไอตัวนี้เนี่ยไอตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละ <laughs> จำได้เสื้อขาวนี่แหละฮะ มันโยนระเบิดมาด้วยว่ะ เอาอะไรวะน่ะ
Board. Extract helos R T B.
เฮ้ย มาอย่างนี้เลยเหรอเพื่อน เอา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  อะไรวะ <laughs> พุ่งมาเฉยเลย ยิงก่อนก่อแตกครับ ขึ้นบันไดมาจะได้ยิงไหม ให้ทาย ได้อยู่ครับ อือหือล้มพอดีด้วยเรามีชุบครับผม มีคนกำลังมาอีกคนหนึ่ง ขึ้นบันไดไปแล้วทันเปล่า อ่าไปทัน เพื่อนเราไล่ล่ากันทุกคน เออมาแก้แค้นครับผมเรียบร้อยฮะแช่มไป
Primary objective complete.
เดือดอยู่เดือดอยู่ก็ ยิงได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะมีนัดสองนัดที่รู้สึกมันไม่ตายสักทีอะไรแต่ก็ก็เข้าใจได้มันไม่ใช่
Well done.
meta เนาะไปสักเกมนึงเกมนี้ kill ทั้งหมดสิบหกตัวนะครับ damage หนึ่งหมื่นนะแปลว่ายิงเยอะมาก <laughs> มาครับผมลุยกันต่อครับในเกมที่สองครับสำหรับ Plunder ครับผม กับปืนที่เราแต่งมาเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคล้มฮะเกือบตายพอดี เออโอ้แล้วยังมีคนยิงมาอีก โอ้ต้องลงล่างแล้ว มีคนอยู่หน้าด้วย
Enemy U A V.
โอเคครับผม แต่ลูกซองไฟนี่ ไม่ว่ายังไงมันก็ยังโหดอยู่ดีนะครับคือขอแค่เข้าระยะใกล้อ่ะยิงไปเถอะแป๊บเดียวตาย มีคนอีก สองตัวด้วยดิ เอาเอาล้ม โอเค คนหนึ่งคนเพื่อน น่าจะไม่ยากโอเคมีสองตัวแล้วอันนี้ยากแล้ว ระยะนี้ลูกซองดีกว่าฮะมั่นใจกว่าแน่นอน โอ้แล้วสองตัวโอ้โห สองตัวโอ้แล้วเพื่อนเราเข้าใส่ได้ป่ะเพื่อนได้หนึ่งอีกตัวหนึ่งเพื่อนในห้องเพื่อนข้ามมาสวยมากครับผมเอาแล้วเพื่อนโดนล้มอะไรวะเนี่ย มาได้อยู่ได้อยู่ มีคนใหม่คนหนึ่งเพื่อน สวยงามครับ อย่างน้อยก็ฆ่าได้ฮะแล้วเรามาลุยกันต่อเลยตีเงินตรงนี้ โอ้โห location ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็น่าบวกอยู่ครับ เพราะเรามีลูกซองฮะ เออมันมีลูกซองไงล่ะ โอ้ล้มด้วยมีคนขึ้นมาเหรอ ใจเย็นเพื่อนเปลี่ยนลูกซองก่อน โอเค แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน โอ้ my god อือหือได้อยู่ โอ้โหศัตรูมาอีกแล้วเพียบอีกแล้วครับมาจังหวะ อภิมหาลูกซองกันอีกแล้วฮะ โอเคครับผม reload
Inbound for cash deposit. Cash drop inbound.
ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าแต่ก็ต้องสู้โอเค โอ้ เออตายก็ได้ <laughs> ไม่ทันได้ใส่กรงอะไรก่อนแล้วครับศัตรูเยอะจัด ตรงนี้มีศัตรูครับโอเคฮะ เขาจะยิงไม่สนกันเลยเหรอเพื่อน โดนโดนไปหนึ่ง อะไรเพื่อน อ่ะอยู่ตรงนี้แหละอ๋อล้มแล้วเหรอ มีตัวหนึ่งอยู่ข้างบนอื้อหือหลบไม่ทัน เพื่อนช่วยได้เพื่อนช่วยได้เพื่อนช่วยได้คงไปเอาซ้ายก่อนไหม โอเคฮะซ้ายได้ ขอ finish หน่อยเพื่อน อ่ะโยนลงไปพื้นกระทืบไปอืมไงดูดซะเพื่อน ดูดควันซะ ได้เติมแล้วสดชื่น หน้ามีอีกตัวฮะ เออสวยมากเพื่อน เออตีไปหนึ่งที very good แต่เสียดายนะมันน่าจะเป็นเพราะว่าท่ามาจากภาคสองแหละมันเลยแบบดูแบบ แปลกๆหน่อย <laughs> โดนระเบิดบ้างแล้วกันเพื่อนเอายิงกันเอง ในควันหน่อยไหมในควันหน่อยไหม สักบึ้มแล้วกันฮะโอเค โอ้โหมี sniper อีกเหรอ <laughs> โดนทุกอย่าง มีคนไล่ยิงผมอยู่ ผมดำน้ำหนีครับเพราะศัตรูเยอะมาก เขาคงไม่ว่ายน้ำตามผมมาด้วยว่ะ โอเค อ่าว่าไงเพื่อน โอ้ sniper ก็ยิงมา สวัสดีพี่ชาย อะไรครับ ได้หนึ่งได้หนึ่ง มาดิครับ โอเคได้ละ <laughs> โอเคผมเรียบร้อยครับหมดเวลากันไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งปืนที่เล่นได้นะครับแต่ก็ถามมาเล่นเล่นง่ายขนาดนั้นมันก็ไม่ง่ายเพราะมันปืนภาคเก่าเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับจัด skin มาสวยๆครับก็เรียกว่าเหมาะกับช่วงนี้พอดีช่วงสายเติมนะไม่ได้เติมเงินนะเติมอื่นนะโอเควันนี้มานี้แล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้คน สวัสดีครับ